อู้ลงชั้นล่างไหม โอ้โหที่ เป็นวงเวียนเลยพี่น้องทางขึ้น หักโค้งเลย กับทีมงานดั้มกรีนครับ โอ้โหทางขึ้นบอร์ดแบบ ยังไง <laughs> ก็กราบสวัสดีครับผมกราบสวัสดี เอฟ ซี ชาว YouTube ทุกท่านครับ อยู่กับผม เอ็ก ดั้มซิ่งครับผม มาดูเรื่องอลามงามแท้หน่อยครับ จะลั่นไหม โอ้ เหยียบหน่อย เหยียบ เหยียบ เหลืองอลามงามแท้ โอ้โห นี่ครับผมถอยเข้าไป อ่าใส่ดินตรงนั้น แล้วก็วนขึ้นเลยพี่น้อง ทางก็ไม่ค่อยชันเท่าไหร่นะ แต่เราจะมาลุ้นกันว่าจะลั่นหรือเปล่าครับ มาดูอ่า รถพี่เหนียวนะว่าจะลั่นแค่ไหนนะว่าจะแป๊ดหรือเปล่า <laughs> โอ้โหนี่ก็ขุดลงประมาณสามชั้น <laughs> เขาบอกว่าเอาลึกได้เท่าไหนเอาเท่านั้นครับ โอ้โหนี่จะไม่สี่ห้าเมตรด้วยเหรอเนี่ย นี่ก็เป็นกองขี้ตมครับ มองไปนี่ครึ่งรถเอ่อหกล้อเลยนะ ทำไมมองแถวแถวกระบะนี่มิดเลยครับ ขับโดยช่างเขียว เราจะมายืนรออยู่ตรงทางขึ้นนี่แหละครับว่าจะลั่นแค่ไหนนะพี่น้องนะ ไม่รู้ว่าทีมงานดั้มกรีนนี่โอ้โห บอกว่าสุดจัดเลยบ่อนี้ครับ เป็นวงเวียนเลยตรงนี้ <laughs> ออกมาก็วนเลยครับวนขึ้นมาเลย ปาต้องเหยียบส่งอย่างเดียวเลยนะพี่น้องนะ ถ้าทางหนืดนี่จบข่าวครับดีนะทางแข็ง ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้จะมาลุ้นกันแล้วครับว่าจะลั่นแค่ไหนนะพี่น้องนะ กับรถพี่เหนียว อ่าวนมาประมาณอ่าสองเมตรครึ่ง <laughs> สองเมตรหรือสามเมตรไม่รู้อ่ะเต็มแล้ว มาดูความลั่นของเขาหน่อยครับว่าจะลั่นแค่ไหนนะ มาแล้วครับขยับออกมาเนิบๆ เหยียบโชว์หน่อยดิ ว่าจะลั่นแค่ไหน เครื่องร้อยเจ็ดห้าครับคันนี้ครับ มาดูความแรงของเขาหน่อย แล้วก็ดักทางขึ้นบ่อเนี่ยโอ้ยเหยียบหน่อย นี่ สุดจัดสุดจัด กับทีมงานดั้มกรีน ไปแล้วครับไม่รู้ว่านี่เขาไปเทที่ไหนนะพี่น้องนะ โอ้โห นี่ก็น่าจะประมาณสี่เมตรหรือเปล่าครับสระลูกนี้ ช่างเขียวนี่โอ้โหขุดสระนี่ได้สวยมากเลยนะพี่น้องนะ อันนี้ก็ลงชั้นสองแล้วครับผมลงล่างแล้ว แต่ไม่ค่อยแปรเท่าไหร่ ขึ้นได้สบายสบาย แต่เรามารอรถหกล้อครับว่าคิวต่อไปจะแปรดไหม แซกผมเซอร์ครับมาแล้ว เดินหน้าลงไปเลยนะพี่น้องนะไปกลับลำข้างในครับ เราก็ยืนดูบนนี้แหละพี่น้องกับมุมกว้างๆ เราจะมายืนดูข้างบนนี้กันครับว่าจะลั่นแค่ไหน ว่าจะลั่นแป๊ดๆไหม นี่ก็ขุดไปเจอดินแข็งแล้วครับผม นี่ เรามาลุ้นของแซกผมเซอร์กันว่าจะลั่นแป๊ดไหม <laughs> จะออกแบบแป๊ดแป๊ดตอนไหน รถแซกนี่ดังดีมากนะเสียงนี่ ตั้งแต่ไปทำท่อมา นี่น้องน้ำเขียวนี่ถ้าขุดแบบนี้นะครับไม่เปลืองน้ำมันเท่าไหร่นะ เขาบอกว่าขี่หลังเต่า นี่ครับล่วงมามันแบบว่ามันได้ยงยกแขนขึ้นสูงเท่าไหร่ นี่ เดี๋ยวไปดักแซกผมเซอร์อยู่ตรงนู้นนะ โอ้เสียเกาะมาแล้วนู่น โอ้ หัวหน้าจุลุย เอารถไถไปไหนมาอยู่ มาลุ้นแซกผมเซอร์ครับว่าจะลั่นแค่ไหน ใกล้จะเต็มแล้ว เดี๋ยวเรามายืนดักรออยู่ตรงนี้ครับ ว่าจะลั่นแค่ไหน เต็มแล้ว เออ อ้าวไม่พ้นครับ มาแล้วเจ้าแซกขึ้นมาแล้วมาดูกันว่า จะลั่นแค่ไหนพี่น้อง จะลั่นไหม หยับน้อย โอ้โหขึ้นแบบไม่ไม่ต้องเหยียบเลย เดี๋ยวเราก็จะปิดท้ายของทีมงานดัมกรีนนะครับรถดัมกรีน ใกล้จะเต็มแล้วครับผม มาดูรถขายไก่ย่างครับว่าจะควันเยอะไหม ตั้งแต่ทำปั๊มมา อยู่กับเจ้าโกปิโก้ครับ เอส เค หนึ่งร้อย นี่เดินหน้าลงไปเลยครับ เออเสียก็ใจเย็นเสียก็ มาแล้วครับ บ่อนี้ขึ้นสบายสบายอยู่แล้ว ไปแล้ว ไปครับโอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ เข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง เอ็ก ดั้มซิ่ง ให้ด้วยนะครับผมคลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ